สวัสดีครับคุณผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะหนูก็จะนำ เรื่องราวของปกฉลากการกุศลมาฝากคุณผู้ชมอีกเช่นเคยนะฮะ ก็ถือว่านะฮะมีตัวเลขนะครับไปวิ่งเข้าในส่วนของ รางวัลนะครับเลขท้ายสองตัวนะฮะก็คือแปดศูนย์นั่นเองนะฮะคุณผู้ชม เอาละฮะก่อนจะไปรับชมคลิปนะครับก็กดติดตามนะฮะ คำว่าติดตามอยู่ด้านขวามือใช้นิ้วจิ้มลงไปให้เป็นสีแดงนะฮะ จากนั้นก็กดไลค์ชูนิ้วโป้งขึ้น แล้วก็กดแชร์นะฮะแชร์ไปยังแพลตฟอร์ม ที่ทุกท่านมีนะครับ แล้วก็เลื่อนไปเรื่อยๆนะฮะก็จะมี ปุ่ม Super Thanks นะครับก็กดนะฮะเข้าไปสนับสนุนนะฮะ ช่องนะครับคนไทยด้วยกันนะฮะ แล้วก็ไปที่รูปกระดิ่งนะครับกดกระดิ่งแล้วก็เลื่อนขึ้นไปคำว่าทั้งหมดนะฮะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากหนูนะฮะ เวลาหนูลงคลิปวิดีโอนะฮะคลิปวิดีโอก็จะไป แจ้งเตือนที่หน้าฟีด YouTube ของทุกท่านนะคุณผู้ชม เอาละฮะเดี๋ยว นะครับมาดูภาพปริศนาของปกสลากการกุศล ก่อนจะไปดูนะฮะ ตัวเลขที่เข้านะฮะ สำหรับปกกุศลในงวดวันที่หนึ่งมีนาคมนะฮะพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะฮะก็จะไปเกี่ยวข้องกับ ตรงนี้นะฮะเป็นโครงการสนับสนุน ส่งเสริมสถาบัน อ่าสถานนะฮะพยาบาลของรัฐ เพื่อนะฮะจัดนะครับนี่นะครับ หาอุปกรณ์นะครับ คำนี้เป็นคำรุนแรงนะครับขอข้ามนะฮะ เนื่องจากนะฮะเดี๋ยว มีการนะครับติดเหลืองของ YouTube นะฮะ และอุปกรณ์นะครับการแพทย์อื่นๆนะฮะสำหรับศูนย์นะครับการแพทย์นะฮะ เป็นของนะครับ ศูนย์การแพทย์นะครับไผ่ พัฒน์มหาราชนุสรณ์นะฮะ เป็นโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะคุณผู้ชม ราชวิทยาลัยนะจุฬาภรณ์มูลนิธินะครับ นี่นะครับมหาราชนะครับนุสรณ์ ก็ถือว่ายังอยู่ในหมวดของ เกี่ยวกับโรงพยาบาลนะครับเพราะว่านะครับเดี๋ยว จะเจาะลึกนะครับเสริมความรู้ไปนิดนึงนะฮะ สลากการกุศลนี้นะครับถ้า เป็นการนะครับ ผลิตออกมาแล้วก็ขายนะฮะ แล้วก็จะนำนะครับในส่วนของ เงินที่ขายสลากนะครับไปสนับสนุนในส่วนของโรงพยาบาลนะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวนะฮะผมพาย้อนไปดูในส่วนของ ภาพ นะครับปกการกุศลของวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์นะฮะพศสองพันห้าร้อย หกสิบหก กันก่อนนะครับว่ามีตรงไหนที่มีตัวเลขนะครับไปวิ่งเข้านะคุณผู้ชม ก็จะมองเห็นเด่นชัดเลยนะคุณผู้ชม ในส่วนของ ตรงนี้นะฮะ ที่ผมนำมานะครับบอกก่อนใครนะฮะ ก็คือนะครับในส่วนของแปดสิบตรงนี้นะครับแล้วลง มาถัดมาข้างล่างนะครับก็คือแปดนั่นเองนะฮะ แล้วนะครับถ้าใครสังเกตดีๆนะครับ ก็คือตัวเลขเด่นชัดตรงนี้นะครับในส่วนการบอกราคานะครับ ก็คือแปดสิบบาทนั่นเองนะฮะก็ถือว่า นะครับได้ตัวเลขตรงนี้ไปเต็มๆนะฮะคุณผู้ชม นี่นะครับ และนี่นะครับก็คือภาพนะครับโรงพยาบาลนะครับ ที่ผมนำมานะครับฝากทุกท่านนะฮะอีกเช่นเคยนะครับเดี๋ยวนะครับผมจะพาไปเจาะลึกนะครับเป็นสถานที่ ตั้งนะฮะแล้วก็แปล จากภาพหน้าปกไปพร้อมๆกันนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะฮะเซตอุปกรณ์สักครู่หนึ่งนะคุณผู้ชม เอาแบบ เรียวๆกันไปเลยนะฮะ ขออนุญาตนะครับเขียนลงกระดาษนะฮะเพื่อความชัดเจนนะครับ เอาละฮะเดี๋ยวเรามานะครับเป็นเจาะไปนะครับ ตามข้อมูลนะครับหน้าปกฉลากนะฮะ โรงพยาบาลนะครับจุฬา ภรณ์นะครับ เถื่อมีนะครับบางท่านนะครับไปหาหมอนะครับ ก็จะได้ตรงนี้ไปเป็นความรู้นะครับเพิ่มเติมนะ เพราะว่านะครับ ผมจะบอกสถานที่ตั้งด้วยนะ สำหรับโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะฮะคุณผู้ชม ก็ตั้งอยู่นะครับเลขที่นะครับตรงนี้นะครับเป็นเก้าศูนย์ หก เป็นนะครับ ถนนนะครับกำแพงเพชรนะครับแล้วก็จะมีนะครับ กำแพงเพชรหกนะครับตรงนี้นะฮะเดี๋ยวขอ เขียนกำกับไว้นิดหนึ่งนะฮะ แขวงนะครับตลาดบางเขนนะครับเขตหลักสี่นะฮะกรุงเทพมหานครนะครับแล้วก็ ในส่วนตรงนี้นะครับผมจะ เป็นรหัสไปรษณีย์นะครับข้างล่างก็คือรหัสไปรษณีย์นะฮะ หนึ่งศูนย์สองแล้วก็หนึ่งศูนย์ ก็นะครับเปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวหมายเลขโทรศัพท์นะครับผมจะหยิบนะครับด้านหน้าและด้านหลังนะฮะ ก็คือศูนย์ สองห้า แล้วก็ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์นะครับ ก็จะตามนี้เลยนะฮะคุณผู้ชม เดี๋ยวเรามาดูนะครับคร่าวๆของตัวเลขนะฮะก็คือ ที่เด่นเห็นชัดเลยนะครับก็คือในส่วนของตัวนี้นะครับ ก็คือเก้าศูนย์หกนะฮะคุณผู้ชมแล้วก็มี หกแยกออกมามาต่างหากนะครับก็คือตัวนี้ ก็จับคู่นะครับหกศูนย์แล้วก็ศูนย์หกนะ ก็จะตามนี้เลยนะฮะแล้วก็ข้างล่างนะครับศูนย์สองห้าก็น่าสนใจนะฮะคุณผู้ชม เอาละครับเดี๋ยวเราไปแปลกันเลยนะครับ จะสังเกตว่านะครับก็จะมีในส่วนของที่เห็นเด่นชัดเลยนะครับตึกนะครับ แล้วก็จะมีนะครับแล้วก็ต้นไม้นะครับ ตัวนี้นะฮะผมจะเอาสิ่งที่เห็นเด่นชัดนะครับจากภาพออกมานะฮะ ตึกนะครับก็คือห้านะครับต้นไม้ก็คือหกนะฮะ ก็จับนะครับคู่นี้นะครับก็คือ ห้าหกนะครับแล้วก็หกห้า ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเป็นแนวทางนะครับถ้าเสี่ยงโชคก็เสี่ยงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ